สวัสดีค่ะ พบกับเก่งน้ำปิงในโมเมนต์ดูเขมจิราต้องรอด EP 8 พร้อมๆกับทีมงานและ FC แบบหวานฟินไปพร้อมๆกัน และในวันนั้นไม่ได้หวานแค่ในซีรีส์ แต่เก่งน้ำปิงนอกจอหวานยิ่งกว่า เล่นเอา FC หวานฟินไปพร้อมๆกัน มารับชมโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่กันเลยค่ะ
เนี่ยครับ
เอาอย่างนี้ถ้าสมมติตัดแบบดูมันดีเนี่ย
ใช่
EP ต่อไปอ่ะ มันจะ extreme เลยล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมลูก
อันนี้น้องเข็มขอไม่พูดแล้วกันนะครับ ขอให้พี่ๆนักข่าวทุกท่านที่อยู่ตรงนี้สัมพี่พีมเอ้ยพี่พลันหน่อยได้เลยครับ
อ่ะ ยังไงคะ
คือ
ทางฝั่งพี่ๆมีอะไรจะชี้แจงกับพี่ๆนักข่าวไหมคะ
ต้องบอกก่อนว่า คือเห็นแม่ๆเขาส่งน้ำตาลมาให้ตั้งแต่ EP 6 แล้วล่ะ
โอ้หลายๆคนส่งน้ำตาลออนไลน์มาให้เรา
ส่งน้ำตาลออนไลน์มา
เออ
EP 6 EP 7 อะไรแบบเนี้ยก็อยากจะบอกว่า
อืม
EP 8 เนี่ยไม่ต้องส่งมาละ
ไว้
เพราะว่าพระเอกตัวจริงมาแล้ว
มันยังไง คือมันเปลี่ยนโหมดแล้วเหรอ เพราะครูคือจะเปลี่ยนโหมดแบบปึ๊กเลยเหรอยังไง เธอตอนเนี้ยเจนนิสเหมือนเป็นสาววายอยู่กับเราด้วยเลย ฉันชอบมาก ทุกคำถามเจนนิสฮอปตลอดเลยอะเออ
คือนัดหมอฟันไว้แล้ว เพราะว่า EP เนี้ยต้องเหยินมากแน่
อ่ะยังไงยังไงยังไงอ่ะพี่เก่ง เราตอนนี้เราเปลี่ยนโหมดแล้ว ตอนนี้โหมดที่เราเป็นเนี่ยคือโหมดเก่งฮาริสหรือว่าเป็นโหมดพี่พิมพ์
ต้องรอดู
เออ หนูทำได้ดี
ครับ
แต่ว่าเราจะคลั่งรักเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าแบบที่ผ่านมาเรามีเขาเรียกว่ามีอุปสรรคมาแบบคอยขัดขวางเราแล้ว เออยายพี่พงมาแล้ว มาทำให้เราแบบอุ้ยมันตะหงุดตะกิดใจแล้วเกิน เออ
พี่รู้ได้ไงว่าผมไม่คลั่งรัก เขาอาจจะไม่แสดงออกก็ได้
เออ แต่เขาส่งแมลงทองไปช่วยถูกไหมเออเขาคอยควบคุมกันอยู่ตลอดเวลาถูกไหม
ครับ
<laughs> ไหนแล้วเรามีอะไรจะบอกแฟนๆที่เราเขารอดูอยู่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันเปิดออกมาเนี่ยจากที่จะทายาหม่องที่ข้างหลังคอเนี่ยมันจะเอื้อมไปโดนอะไรไหมหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรอยากจะชี้แจงในภาคส่วนนี้กับพี่ๆนักข่าว
ใช่ชี้แจงกับแม่แม่น้องเขมหน่อยครับ
เออ
ก็ อาจจะ พาน้องเข็มไปหาหมอ
เฮ้ย
เอาก็คุณเป็นพ่อหมออยู่แล้วพาไปหาใครกัน
ก็มาหาผมเนี่ยแหละ
ทลายโจรรสชาติอย่างไร น้ำปิงว่ารสชาติยังไงคะคนดี
มันเป็นว่าค่อนข้างขมเลย
อุ้ยค่อนข้างขมแล้วพี่เก่งว่าฟ้าทลายโจรรสชาติเป็นยังไงคะ
เก่งว่าหวานนะเก่งว่าหวานนะ
แต่มันขมนะ
ไม่แต่พี่เป็นคนชอบขมไงหมายถึงว่า
ก็ ค่อนข้างเป็น EP ที่ดูแล้วเหนื่อยมากๆ
โอ้ผมเหมือนกันผม
เหนื่อยเหมือนกันหัวใจเต้นเต้นแบบเต้นแรงเต้นไวมาก
เออ
แล้วก็แบบมันมี dynamic ของอารมณ์เยอะมาก แต่ว่า
ค่ะ
ที่สำคัญเลยคือ EP นี้มี NC ของเก่งน้ำปิงใช่ไหมครับก็ น้ำปิงรู้สึกว่ามันทำออกมาแล้วมันให้ความรู้สึก mood ที่มันเป็นงานศิลปะมากๆสำหรับน้ำปิงนะครับ เพราะว่า มันเห็นแบบ facial expression ของแบบพี่เก่งที่น้ำปิงเองก็บางทีไม่ได้เห็นเนาะเพราะเราไม่ได้เช็คมอแล้ว
อืม
พอเรามาเห็นตรงนี้แบบเห็นสีหน้าการแสดงออกของตัวแบบ ของตัวพ่อครูเนาะ
ปิน
กับตัวแบบน้องเก่ง
ค่ะ
มัน
ค่ะขอโทษขอโทษให้เข็มมิกาด้วยนะ
มันเคมีมันแบบ
อ่า
ใช่ใช่
ครับ <laughs>
ทำไม
ก็ชื่นชมพี่เก่งนะครับพี่เก่งก็ถือว่า เก่ง ขอบคุณที่พาน้องแบบผ่านซีนแบบยากๆแบบนี้ไปได้แบบอย่าง
ไม่มันต้องใช้ความเชื่อใจแหละใช่มันต้องใช้ความเชื่อใจของเก่งมาก
ค่ะ
ก็ดีใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆครับ แล้วก็หวังว่าแฟนๆของเขมจิราจะแบบจะ appreciate ผลงานชิ้นนี้ไปกับพวกเราเหมือนกัน
ฉะนั้นไปบอกทุกคนได้แล้วนะคะ มาที่พี่พีมบ้างยังไงบ้างคะพอได้ดู EP 8แล้วรู้สึกไงบ้าง
มีคนรอล้อเต็มไปหมดเลย
รู้สึก คันหัว
<laughs>
ขยี้ผมตัวเอง
เออ
ทั้งเรื่องเลย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันหนูทำตัวไม่ค่อยถูกฮะใช่มันเขิน
ค่ะ
ครับ
แค่นั้น
เขาไม่แต่เขาดูเขินจริงๆนะ
จริง
คือเขาดูไม่รู้จะพูดเอ่ยอะไรออกมา
เขาดูไม่เป็นตัวเองแล้วว่าตอนนี้
ครับ
จริงเธอ อ่ะเอาอย่างนี้ในสายตาสาววาย ที่เธอได้อยู่ใกล้เขาทั้งสี่คนที่สุดเมื่อตะกี้นี้ พอเธอได้ดูแล้วเธอรู้สึกยังไงบ้าง
คือ EP เนี้ยเหมือนเป็นไบโพล่าเลยอะ
เออ
คือรู้สึกเดี๋ยวกลัว เดี๋ยวฟิน
เออ
เดี๋ยวเสียว
อืม
เดี๋ยวแบบกลับมากลัว คือแกเข้าใจป้ามันแบบครบรสจริงๆอะ
ค่ะ
ก็ชอบอะค่ะ แต่กลับบ้านไปจะไปดูซีนนั้นซ้ำๆแน่นอน
แต่ว่าเราจะคลั่งรักเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าแบบที่ผ่านมาเรามีเขาเรียกว่ามีอุปสรรคมาแบบคอยขัดขวางเราแล้วเอออย่างพี่พงษ์มาแล้ว มาทำให้เราแบบเว้ยมันตะหงุดตะกิดใจแล้วเกิน เออ
พี่รู้ได้ไงว่าผมไม่คลั่งรัก
รักเธอคนเดียวตลอดไป ใคร
ตัวแทนนะคะ ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยปลอดภัยนะ ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ